สวัสดีครับเพื่อนวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำร้านค้าขายอุปกรณ์ gaming gear ของ Zowie ออนไลน์นะผมซึ่งผมได้สั่งมาแล้วนะครับบอกเลยว่าขั้นตอนการสั่งซื้อเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็บนเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมีขายทั้งอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นเมาส์หน้าจอแล้วก็accessory ต่างๆนะผมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ขั้นตอนการสั่งซื้อยังไงแล้วผมก็จะมาแกะกล่อง unbox เมาส์ Zowie ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมาลองเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะผมว่า feeling ในการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ขั้นตอนการสั่งซื้อนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Zowie Shop เข้าไปเลย แล้วก็กดลิงก์แรกนะครับ นี่ก็จะมีหน้าแรกนะครับ นี่แล้วก็มาดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ นี่อันนี้ก็เป็นบริการส่งสินค้าทันใจ สั่งซื้อตอนนี้แล้วเรารับที่บ้านได้เลยภายในไม่กี่ชั่วโมง อันนี้ก็เฉพาะเขตกทมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็ลองทักสอบถามแอดมินดูนะครับเมาส์ซีรีส์ใหม่เนาะก็ไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ กดตรงเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็จอรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของเมนูตรงนี้ก็จะมีแนะนำว่าสินค้า Zowie ขายดีนะครับนี่แล้วก็สินค้าที่ยังมีขายอยู่นะครับนี่แล้วก็พวก feed เมาส์ต่างๆนะผมใคร feed เมาส์มันสึกหรอแล้วเนี่ยก็สามารถมาหาซื้อได้ที่เว็บนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ อันแรกก็เป็น product ต่างๆที่ทาง Zowie Shop มีขายนะครับ เลื่อนเลือกดูได้เลยนะครับ นี่ ก็จะมีสินค้าลดราคาจากโปรโมชั่นอยู่นะครับ ไปหน้า home เดี๋ยวเราให้ดูว่ามีอะไรน่าสนใจนะแล้วก็มี จอขายเมาส์ขายแล้วก็แผ่นรองเมาส์แล้วก็accessory ต่างๆนะครับ เราอยากได้จอแล้วก็คลิก จอเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะมีจอหลากหลายรุ่นนะครับ หรือว่าเมาส์เนี่ยมาดูตรงนี้นะเมาส์ นี่เมาส์ก็มีทั้งสีขาวสีดำสีชมพูสีฟ้านะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็เมาส์ pad แผ่นรองเมาส์นะครับ ประมาณนี้แล้วก็accessory ต่างๆ ก็เป็นพวก feed เมาส์ bungee เมาส์อะไรอย่างนี้นะครับนี่ มีคีย์บอร์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวซี่ BenQ มีอะไรตรงเมนู BenQ นะครับ ก็จะเป็น สินค้าของ BenQ นะผมพวกจอนะครับจอ BenQ เนาะแล้วก็มีรีวิว ที่ช่องต่างๆ เอาลงไว้นะครับ ก็มาหาดูศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลย นี่ครับ คร่าวๆจริงๆเราอยากรู้รุ่นไหนเนี่ยแล้วก็พิมพ์ไปใน YouTube ได้เลยนะครับว่าจะมีคนทำรีวิวไว้นะโอเคในส่วนของขั้นตอนการสั่งซื้อนะครับสำหรับใครที่ไม่ถนัดสั่งซื้อในเว็บนะผมแนะนำสั่งซื้อในไลน์มันจะง่ายกว่ามากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อในไลน์ดีกว่า คือมันสามารถพูดคุยกับคนขายได้โดยตรงอ่ะผมว่าวิธีนี้มันง่ายกว่านะครับแล้วก็สแกน QR code ที่เห็นอยู่ด้านหน้า นี้ได้เลยนะครับผมสแกนปุ๊บมันก็จะเด้งมา หน้านี้เลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะตัดไปที่ตอนที่ผมพูดคุยกับแอดมินว่าขั้นตอนการสั่งซื้อยังไงนะครับผมพอคุยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของเมาส์ที่ผมได้สั่งซื้อเนี่ยไอ้เมาส์ที่มันถนัดมือขวาเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการสั่งซื้อกันเลยครับเมื่อเรา add ไลน์แล้วนะครับแล้วก็แคปหน้าจอสินค้าที่เราต้องการบอกแอดมินเลยนะครับทีนี้แอดมินก็จะสรุปราคาให้เราพร้อมกับส่งเลขที่บัญชีให้เรานะครับเมื่อเราโอนเสร็จปุ๊บเราก็แจ้งสลิปกับแอดมินได้เลยนะครับแล้วเราก็แจ้งชื่อที่อยู่ไว้เลยนะครับแล้วทีนี้แอดมินเขาก็จะส่งสินค้าให้เราภายในวันนั้นเลยนะครับระยะเวลาในการจัดส่งก็ประมาณ 2-3 วันขึ้นอยู่กับจังหวัดนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูรีวิวการใช้งานกันจริงๆกันเลยครับ
นี่เราก็จะมา unbox กันเลยนะครับการห่อของเขาก็ห่ออย่างดีเลยนะนี่นะแล้วก็มีใบ thank you อยู่ด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมา แกะกล่อง unbox กันเลยนะครับ นี่ห่อ bubble อย่างดีนะครับ แล้วก็มีซีลถุงอีกหนึ่งรอบ ปึ๊บ นี่ ปั๊บนี่ครับ เมาส์ EC2 BenQ นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบนี้ค่ะนี่ก็ จะเป็นใบเสร็จนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นใบ thank you นะครับนี่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับสั่งซื้อสินค้าจากทางเราได้สินค้าแล้วโปรดช่วยกดยืนยันรับสินค้าในแอปด้วยครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เขาขายผมว่าจะเป็นเมาส์ จอแผ่นรองเมาส์นะครับนี่ เดี๋ยวจะมา ดูเมาส์ EQ2 กันนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับผมเบื้องต้นเนี่ยในเว็บไซต์ก็จะอธิบายไว้แล้วเนาะว่าเมาส์แต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงแล้วก็สามารถไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับ นี่แพ็กเกจนะ สวยงามดีนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับนี่เปิดออกมาเฟิบนี่ เมาส์ดู สีดำโค้งมนสวยงามนะครับเพราะว่าเมาส์รุ่น EC2 เนี่ยนะครับจะออกแบบมาสำหรับคนที่ถนัดขวาโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองจับโอ้โหบอกเลยเข้ามือมากนะครับคือแบบมันโค้งมนนะครับก็คือถ้าใครถนัดขวาเนี่ยก็ลองเลือกเมาส์ที่ออกแบบมาตามที่เราถนัดได้เลยนะครับโอ้ย จับเข้ามือมากเลยนะครับคือมันโอบพอดีมือเลยนะครับเนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่ถนัดขวา คนที่มือใหญ่ๆนะบอกเลยว่าจับเมาส์ตัวนี้ถือว่าเข้ามือมากผมกระชับมากเลยนะผมกระชับกุมพอดีมือเลยนะ ตารางผมฟีดเมาส์นะครับค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากเลยนะผมจะให้การขยับเมาส์เนี่ยเป็นไปได้อย่างลื่นไหลนะครับ การดีไซน์เมาส์นะครับออกแบบมาได้อย่างเรียบง่าย นะ นี่เสียงปุ่มก็ประมาณนี้แล้วก็ scroll เมาส์ก็ ขยับก็มันจะกึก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 แล้วผมช่วยให้เราควบคุมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับ DPI ส่วนนี้อัตราการตอบสนองนะนี่ ส่วนหัว USB นะครับก็จะเขียน มีโลโก้ Zowie นะครับแล้วก็ชุบทองช่วยให้อัตราการตอบสนองรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สายจะเป็นสายยางนะครับแล้วก็ มีที่ กรองสัญญาณนะครับช่วยให้ ควบคุมได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค ประมาณนี้นะถือว่า โอเคเลยแหละนะครับจับเข้ามือมากจับเข้ามือสุดๆนะครับ แล้วก็จะมี สติกเกอร์ Zowie แล้วก็ feet เมาส์เอาไว้เปลี่ยนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่น PUBG กันนิดหน่อยดีกว่าครับไปดูกันเลย เราก็มาลองใช้งานกันจริงๆกันเลยนะครับกับเมาส์ Zowie EC2 นะครับผมเมาส์ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ถนัดมือขวาโดยเฉพาะเลยนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ถนัดมือขวานะพอลองจับดู feeling ครั้งแรกจับแล้วแบบกระชับมือทันทีเลยนะคือแบบมันออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับคือแบบ จับได้ดีมากนะครับกระชับมือพอดีเลยนี่ครับการจับนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับนี่ดูใกล้ๆนะ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะการจับ ลองดูนะครับ นี่ครับ ถือว่าคุมเมาส์ได้ค่อนข้างดีเลย นิ่งแล้วก็เสถียรดีนะครับแล้วก็ด้วยฟีดเมาส์ที่มันใหญ่เนี่ยนะครับทำให้เราคุมเมาส์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมวางเล่นกับโต๊ะธรรมดาไม่มีแผ่นรองเมาส์เลยนะครับถือว่าการควบคุมเนี่ยค่อนข้างเสถียรเลยนะดูครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาบนล่างบนล่างนะผมนะครับ เสถียรมากตอบสนองไวนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยว เรามาลองยิงให้ดูกันดีกว่า ว่าจะคุมเมาส์ได้ประมาณไหนนะครับ นี่ครับก็ถือว่าคุมได้ดีแล้วก็ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ลองดูนะสำหรับคนที่ถนัดมือขวานะครับสามารถลองไปซื้อกันได้นะ มีหลายขนาดให้เราเลือกนะครับคือรายละเอียดเนี่ยมันจะเขียนไว้ในส่วนของตัวสินค้าแต่ละรุ่นเลยนะครับผมว่าเมาส์รุ่นนี้มีลักษณะเด่นยังไงนะเราสามารถไปดูได้นะครับ โอ้ปืนนี้คุมดีด้วยนะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันสักพักนะครับ เนี่ยนิ่งมากครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับหอมปากหอมคอสำหรับคนที่อยากได้ gaming gear ของ ZOWIE นะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ผมแนะนำได้เลยนะผมว่าจะเป็นเมาส์จออุปกรณ์ accessory ต่างๆ ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับโอเคครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปรีวิวอุปกรณ์ gaming gear แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปรีวิว อุปกรณ์ gaming gear แล้วก็คลิปจัดสเปคคอมก่อนใครนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ปื๊ดปื๊ด